สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วันศุกร์เนาะนักเรียนลงวันที่ให้คุณครูด้วยนะคะ19 ปย 2564นะอย่าลืมชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนแล้วนะคะ วันนี้ข้อ1นะคะ4เศษ1ส่วน3นะบวก1เศษ1 ส่วน
นั่นเลย อันนี้คือ
12นะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูวิธีทำนะคะ
คลิปวิดีโอ ไอที่แม่อยู่นะ
เราลองดูนะ
ต้องใช้สองตัวเพราะว่า
ก่อนทำนักเรียนต้องทำจำนวนนี้
แม่
ให้เป็นเศษส่วนเกินนะคะครูมาเขียนไว้ตรงนี้นะ
ตอนนี้คือสอบวันอาทิตย์ สอบ
นักเรียนก็เขียนเหมือนครูเลยเขียนตรงนี้นะแล้วก็วงกลมไว้นะคะอันแรกนะคะ4เศษ1ส่วน3เนี่ยนะคะ เศษเกินนะ3คูณ4เป็น12นะ12บวก1เป็น
ใช้ตัวเดียวไม่ได้นะตัวเดียวไม่เรียนแค่ไม่เรียนเลย
13 ส่วน 3 นะคะ ได้แล้ว1ตัวนะตัวนี้ได้แล้วนักเรียนวงไว้ก่อนต่อไปตัวนี้บ้าง
ไปห้องครูหนูสอนไหม
ตัวนี้ 12คูณ1คูณ 1 นะ12
ครูหนูสอนทางนี้ป่ะ
1เป็น
สอนหรอ
12ค่ะครูเขียนไว้อย่างนี้นะ
ไอ้ส
12คูณ1เป็น12 12บวกอีก1เป็น
อ๋อสูห้องสู
13เป็น13ส่วน12สรุปว่าเราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วนักเรียนต้องเขียนแบบนี้นะคะนักเรียนไปลอกคลิปอื่นไม่ได้นะแล้วมันก็จะไม่เหมือน
ตัวนี้สอบวันมาสอบ
นี่นักเรียนดูก่อน
สอบแม่
การบวกลบเศษส่วนมีข้อแม้ว่า ตัวส่วนต้องเท่ากันถึงจะบวกลบได้นี่นักเรียนมาดูตัวนี้
นี่ตัวนี้เฉย
3กับ
ไอแพดนี้
12นะทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมาก3คูณอะไรได้12คะลูก
แล้วมันไม่ใช่ผู้ใหญ่
3 4 12ครูได้แล้วครูก็เอามาใส่ นะ13ส่วน3บวกนะคะครูใส่เลยค่ะ ตัวนี้คูณ4เห็นไหมได้12ครูเอามาคูณแล้วได้เป็น52ส่วน12นะคะครูทำตัวนี้ก่อนเมื่อทำเสร็จแล้วครูปิดวงเล็บนะคะปิดวงเล็บนะแล้วนักเรียนจึงใส่เครื่องหมายบวกใส่บวกลงไป แล้วก็นักเรียนก็ตามด้วยเลขตัวนี้เอามาใส่เพราะส่วนเป็น12เท่ากันแล้วนะ ต่อไปนักเรียนก็เอา
นี่ม
จำนวนที่ได้มาบวกกันนะ
สอง
แล้วก็ได้เท่ากับตัวนี้ นะคะ จบแล้ว
ไซส์เดียว
ทีนี้ ดูนะนักเรียนก็สรุปเอาโจทย์ลงมาสรุป
ไม่บอก
ทีนี้มีงานที่นักเรียนต้องทำนักเรียนจะไม่มีในแบบฝึกหัดไป search ดูได้ไม่มีนะคะเป็นแบบทดสอบของนักเรียนนะคะนักเรียนดูอันนี้นักเรียนต้องทำเองนะคะทำเองนะข้อ1กับข้อ2นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนจึงจะมาทำ
เอาใช้แบบ
แบบฝึกหัดได้นะคะ
ว่า
จึงทำแบบฝึกหัดทำตามตัวอย่างที่คุณครูสอนเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ